สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์ห้าร้อยของประเทศประเทศเวียดนามนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยผมนี่แบงค์แบงค์ห้าร้อยของประเทศเวียดนามนะผม ผมไม่แน่ใจว่าเวียดนามเขาต้องเรียกว่าอะไรนะผม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้แบงค์แบงค์ห้าร้อยของของประเทศ ประเทศนี้น่ะ ประเทศเวียดนามนะผมเห็นไหมของประเทศเวียดนาม ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะผม นะผมเห็นไหม ปีหน้าผมผมมีแผนว่าผมจะซื้อเหรียญเหรียญจีนมา เหรียญจีนมามารีวิวนะผม อันนี้ผมได้มาวันนี้ก็เป็นแบงค์อย่างนะผม เป็นแบงค์ห้าร้อยของ ของประเทศลาวนะผม เห็นไหมทุกคน นี่นะผมเห็นไหม ก็เป็นประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อันนี้ระดับความเก่าประมาณ ประมาณ ประมาณสามสิบปีนะผมบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ